สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดในหัวข้อที่มัน ค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะครับซึ่งผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะ รู้สึกเหมือนผมนะครับ เราเริ่มเห็นเทรนด์ของ AI แล้วถูกไหมครับว่าAI เนี่ยมันเริ่มสามารถที่จะทำงานได้ใกล้เคียงกับมนุษย์ได้มากขึ้นและมากขึ้นนะครับ แล้วตอนนี้เราก็เริ่มมีข้อสงสัยในใจเรานะครับผมก็มีข้อสงสัยเหมือนกันนะครับผมก็เลยสนใจมาทำคลิปแนวนี้นะครับคือเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า นะครับซึ่งไอ้คำว่าประสบความสำเร็จเนี่ยผมพูดในเชิงของวงการนักวาดนะครับหรือว่าการที่เราเป็นนักวาดนะครับเป็น illustrator หรือว่าเป็นอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการวาดรูปนะครับ คือเราเริ่มเห็นแล้วแหละครับว่า AI เนี่ยมันอาจจะมาเป็นอุปสรรคของเราในอนาคตนะครับถ้าเราลองมองง่ายๆนะครับก็เราอาจจะเห็นนะครับว่า AI มันเริ่มมาทดแทนงานของศิลปินหลายๆท่านนะครับ มันก็ผมรู้สึกว่า AI เนี่ยมันก็เป็นเทคโนโลยีนะครับซึ่งเทคโนโลยีเนี่ยส่วนมากก็ พัฒนามาเพื่อช่วยเหลือมนุษย์ถูกไหมครับอันนั้นคือเหตุผลของเทคโนโลยีแต่ว่าเราอาจจะเห็นพวกที่แบบ weaponize AI ให้เอามาต่อต้านนะครับแล้วก็เอามาจู่โจมศิลปิน นะครับซึ่งเราก็เห็นมาหลายๆเคสนะครับอาจจะทั้งในดราม่าใน Facebook หรือว่าดราม่าในอินเทอร์เน็ตอะไรพวกนี้นะครับเราเห็นกันมาหมดครับผมก็เห็นเหมือนกันนะครับว่าคือเราที่เป็นศิลปินเนี่ยเราเข้าใจดีนะครับว่า feeling ของ การที่เราบากบั่นทำงานฝึกฝนตัวเองมาแล้วสามารถสร้างผลงานดีๆออกมาได้หนึ่งงานเนี่ยมันใช้เวลามากขนาดไหนซึ่งเราก็จะรู้สึกภูมิใจกับงานชิ้นนั้นมากๆถูกไหมครับ แต่ว่าอันนั้นคือมุมมองของศิลปินแต่ถ้าเรามองในมุมมองของคนธรรมดานะครับที่แค่ต้องการงานศิลปะมาแปะผนังบ้านนะครับเขาไม่ได้มอง value ของงานศิลปะมากนะครับ เขาก็อาจจะมองไปที่ AI ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าดูตาม time efficiency นะครับ AI สามารถผลิตงานวาดออกมา10งานหรืออาจจะเป็นพันงานถ้าในอนาคตนะครับได้ในเวลาเพียงไม่กี่วันนะครับหรือว่ากี่สัปดาห์เองเทียบกับศิลปินอย่างเรานะครับที่กว่าจะเสร็จแต่ละชิ้นเนี่ยอาจจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยก็ได้นะครับถ้าเป็นชิ้นโตๆถูกไหมครับซึ่งถ้าคนธรรมดาดูก็อาจจะมองว่าศิลปะหรือศิลปินอะไรพวกนี้นะครับมันใช้เวลาไม่คุ้มค่าเลยนะครับแต่ว่าคือมันก็ต้องเข้าใจนะครับว่าใจเขาใจเราถูกไหมครับอย่างเราเราก็ไม่ได้แคร์หรอกครับว่าคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อะคนมันคิดกันมาหนักขนาดไหนถูกไหมครับเราก็คิดแค่ว่าให้มันใช้ได้ให้มันแรงแค่นั้นถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นพวกนักวิจัยที่มัน develop ชิปอะไรพวกนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำได้มันเป็น breakthrough นะครับมันเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆนะครับซึ่งเขาก็หวังว่าคนอาจจะแบบ appreciate กับมันแต่ว่าในโลกความเป็นจริงมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับ แต่ว่านะครับก็ผมก็ค่อนข้างพูดนอกเรื่องนิดนึงนะครับอันนี้ผมแค่พูดเกริ่นมาเฉยๆนะครับศิลปะ นะครับ คือมันเป็นอะไรที่ subjective ถ้าเราลองมองนะครับศิลปะมันเป็นอะไรที่มันไม่สามารถตัดสินด้วยตัวเลขได้ถูกไหมครับเราไม่สามารถที่จะเรทศิลปะเต็มร้อยอะไรเงี้ยเราทำไม่ได้ถูกไหมครับมันคือ ขึ้นอยู่กับ individual นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่ดูเขารู้สึกยังไง ถูกไหมครับ มันคือ moment แต่ว่าในโลกปัจจุบันนะครับ เรามีเรื่องของโซเชียลมีเดียเข้ามา ซึ่งโซเชียลมีเดียนะครับ เป็นอะไรที่มันเป็นดาบสองคมนะครับโซเชียลมีเดีย สามารถที่จะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองได้ แล้วก็สามารถทำให้เรารู้สึกบั่นทอนตัวเองได้เหมือนกันนะครับ ถ้าสมมุติเราตั้งใจทำงานงานหนึ่งไปนะครับ เป็นแบบ 10 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ผลตอบรับคือคนไลค์2คนอย่างเงี้ย แล้วก็จะรู้สึกแย่ ถูกไหมครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราเป็นศิลปินที่ดังอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่แล้วนะครับ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องทำงานหนักนะครับ แค่วาดงานสักครึ่งชั่วโมงเงี้ย แล้วก็ลงก็จะมีคนไลค์เป็นร้อยเป็นพันนะครับทวิตเตอร์เป็นหมื่นเลยถูกไหมครับ แสดงว่าจริงๆโลกในโซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็ค่อนข้างกลลวงอะครับ คือแบบ ตัวเลขมันไม่ได้สำคัญอะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้าผมพูดตามตรงนะครับ มันไม่ได้วัดว่าคนคนนั้นจะประสบความสำเร็จหรือเปล่านะครับ สิ่งเดียวนะครับที่ผมรู้สึกว่ามันวัดว่าคนคนนั้นอะประสบความสำเร็จในชีวิตไหม คือ mindset ในการใช้ชีวิตของเขานะครับ ทุกอย่างตัดสินกันที่ mindset นะครับ ซึ่งเรื่องของ mindset เนี่ยคนไม่ค่อยพูดกัน ถูกไหมครับเราลองมองดูตัวเองนะครับ ตัวผมนะครับ ตอนนี้ผมอัดคลิปตอนนี้ตี 3นะครับ ผมใช้ชีวิตดีไหมนะครับ ผมกินข้าวอะไรเนี่ยตรงมื้อไหมก็ตอบตรงๆก็ไม่นะครับ แล้วก็ทำงานดึกไปไหมก็ดึกไปนะครับสำหรับตี 3นะครับ พรุ่งนี้ผมต้องตื่นไปเรียน8โมงเช้านะครับ สำหรับผมนะครับ การที่ผมทำอย่างเงี้ยก็ผมก็รู้สึกว่าในการใช้ชีวิตผมก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานอย่างเงี้ยในเรื่องของการวาดรูปอะไรเงี้ยนะครับ ผมอาจจะโอเค งานมัน consistent นะครับ ก็อย่างน้อยก็ประสบความสำเร็จในการวาดรูปนะครับ แต่ว่าในการจะประสบความสำเร็จกับอะไรสักอย่างเราก็ต้องแลกอะไรสักอย่างไปเหมือนกันถูกไหมครับ สมมุติผมจะทุ่มเทกับการวาดรูปผมก็ต้องแลกกับสุขภาพของตัวเองไป นะครับ ซึ่งคนส่วนมากก็จะเริ่มท้อแล้วนะครับ เพราะว่าเรามองเห็นจุดตรงนี้แหละครับว่าเราทุ่มเทสุขภาพของเราไปเยอะมากเลยนะครับ เราทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจไปอย่างเงี้ย วาดรูปไปหนักมาก เพื่อที่จะเห็น AI หรือว่าปัญญาประดิษฐ์นะครับที่ไม่รู้ว่ามันมีจินตนาการจริงๆไหมนะครับ เอาภาพมา mosh รวมๆกันนะครับ แล้วก็ diffuse ออกมาให้เป็นภาพอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่มีลักษณะให้มนุษย์มันสามารถ recognize ได้นะครับ ซึ่งเราก็มองครับแล้วเราก็รู้สึกมันก็ไม่แฟร์ก็จริงนะครับสำหรับมุมมองศิลปินเราก็รู้สึกมันไม่แฟร์นะครับ แต่ว่านะครับผมมีอย่างหนึ่งมานำเสนอนะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่ผมเชื่อว่าคนหลายๆคนที่ถ้าติดอยู่ใน mindset ตรงนี้อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่า มันเป็นอะไรที่เราสามารถเห็นได้ในโลกความเป็นจริงเลยนะครับ ผมลองสมมุติเล่นๆละกันนะครับ เช่นรถยนต์นะครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดนะครับ ผมเชื่อว่าคนไทยเกือบทุกคนเนี่ยก็เราก็ควรจะเห็นรถโดยสารกันถูกไหมครับ คนส่วนมากก็จะมีรถส่วนตัวนะครับ คนทำงานอะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่รถส่วนตัวหรอกครับ แต่ว่าสมมุติเรามีครอบครัวมีอะไรเงี้ยเราก็จะมีรถส่วนตัวถูกไหมครับ ผมถามหน่อยครับว่าแบรนด์ที่คุณใช้อะคืออะไรนะครับ หรือยี่ห้อรถที่คุณใช้คือรถอะไรถูกไหมครับ ถ้าเราลอง อย่างผมถ้าผมออกไปกลางถนนเนี่ยไม่ได้ไปรถชนตายนะครับไม่ใช่นะครับ แต่ว่าแบบ ถ้าสมมติผมออกไปกลางถนนนะครับแล้วผมก็ลองมองสังเกตโลกดีๆเนี่ยผมก็จะเห็นนะครับว่า จริงๆมันก็มีไม่กี่ยี่ห้อนะครับที่คนใช้ก็ Mazda Toyota เนี่ยส่วนมากก็จะเป็น Toyota Isuzu blah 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 ว่าไปนะครับอันนี้ผมไม่ได้พาดพิงอะไรผมแค่ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับสมมุติ Toyota แล้วกันนะครับ Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์รถยนต์ที่ทำกำไรมากที่สุดในโลกนะครับก็เป็นแบรนด์ที่ขายรถได้เยอะที่สุดถูกไหมครับสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยคืออะไรคือ Toyota เขามี Marketing แบบ Mass นะครับหรือว่าเน้นขายคนประชากรหมู่มาก ถูกไหมครับ ซึ่งการที่เราเน้นขายประชากรหมู่มากเนี่ยก็คือคนส่วนมากก็ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของรถถูกไหมครับคนก็แค่รู้สึกว่าโอเคมีรถให้มันขับได้นะครับแล้วให้มันขับได้นานๆประหยัดพลังงานอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ใช้ค่าน้ำมันน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับก็ดูกันแค่นั้นนะครับคนไม่ได้มองหรอกครับว่ารถเนี่ยโอ้มันสวยขนาดไหนอะไรคนไม่ได้มองถูกไหมครับเขาแค่เอามาใช้ในการใช้งาน ถูกไหมครับ ซึ่งผมกำลังจะบอกว่าในอีกไม่กี่ปีผมไม่มั่นใจถึง10ปีไม่ผมให้แค่สัก5ปีแล้วกัน5ปี10ปีเงี้ยคนก็จะเริ่มไม่ค่อยมองแล้วหรอกครับว่าศิลปะมันจะมีคุณค่านี้คือผมเทียบนะระหว่างรถยนต์กับศิลปะนะครับผมคิดว่ามันลักษณะคล้ายๆกันมาซื้อคล้ายๆกันนะครับคือถ้าเทียบกับรถก็คือคนมันไม่ได้แคร์แบรนด์รถมันแคร์แค่ว่ามันขับได้ศิลปะก็จะเป็นแบบนั้นแหละครับ คือคนก็จะไม่ได้แคร์นะครับว่างานนี้มันใช้เทคนิคอะไรมันสวยขนาดไหนคนก็แค่มองว่าโอเคฉันชอบงานนี้ฉันแค่อยากจะเอางานนี้เอามาแปะผนังบ้านของฉันเพื่อตกแต่งบ้านแค่นั้นนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ได้นะครับคือคนมันไม่ได้เห็นคุณค่าของงาน ถ้าเรา target ตัวเรานะครับไปอยู่ใน marketing แบบนั้นนะครับเราก็จะรู้สึกแย่มากหรือเราอาจจะรู้สึกเศร้านะครับว่า เราไม่มีลายเส้นของตัวเองเราก็แค่ทำงานตามลูกค้าถูกไหมครับซึ่งถ้าเรามองแบบมองเห็นอย่างนั้นแล้วนะครับซึ่งการที่เราทำงานตามลูกค้า blah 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 อย่างเงี้ยใครๆก็ทำได้ถูกไหมครับเมื่อไหร่ที่มันมีคำว่าใครๆก็ทำได้นะครับ AI จะเข้าไปแย่งตรงนั้นนะครับผมลองพูดง่ายๆแล้วกันนะครับ labor intensive นะครับงานอะไรที่มันต้องใช้ความพยายามใช้แรงกายเยอะนะครับส่วนมากหุ่นยนต์ก็เข้าไปทำยุคเราเห็นตัวอย่างนี้มาตลอดถูกไหมครับอะไรก็ตามที่ผลิตในอุตสาหกรรมคนทำแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนมากก็หุ่นยนต์ทำ AI มันก็จะมาตรงนี้เหมือนกันนะครับมันก็จะมาโจมตีในตลาดตรงนี้ตลาด mass นะครับมันก็จะทำให้ตลาด mass ศิลปะอย่างเงี้ยหรือว่าแนวงานวาด mass mass เนี่ยนะครับโดน AI แย่งหมดเลยนะครับ AI ส่วนมากก็จะ ดึงงานเอา artist ของใครหลายๆคนเนี่ยมาผสมผสมกันนะครับแล้วก็เอาไปโยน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 ลงไปนะครับคนที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่อะไรก็เห็นว่าอุ้ยงานวาดนี้สวยจังแต่หารู้ไหมว่างานพวกนั้นก็คือทำจากปัญญาประดิษฐ์ถูกไหมครับถ้าเรา target ตลาดพวกนั้น เราอาจจะอยู่ยากหน่อยนะครับในโลกอนาคตเพราะว่าใครๆก็ target ตรงนั้นนะครับแต่ว่านะครับ ถ้าเมื่อไหร่เรามองเห็นช่องโหว่ตรงนี้นะครับแล้วมันจะมีช่องโหว่ช่องหนึ่งนะครับอันนี้ผมพูดต่อเรื่องรถยนต์นะครับเราเห็นแบรนด์รถสปอร์ตแบรนด์ไหนบ้างมาขับในไทยนะครับ เราอาจจะเห็นบางคนในชีวิตอาจจะเห็นเฟอร์รารี่สักคัน2คันถูกไหมครับบางคนอาจจะเห็น Lamborghini หรือบางคนอาจจะโชคดีมากๆเลยเห็นบูกติอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมกำลังบอกคือรถพวกนี้ราคาสูงมากถูกไหมครับราคาแบบหลัก10ล้านอะไรพวกนี้นะครับซึ่งรถพวกนี้ราคาสูงมากเลยนะครับ เหตุผลอะไรที่มันราคาสูงนะครับ เหตุผลอะไรที่คนส่วนมากมองรถพวกนี้แล้วแบบเฮ้ยโหรถอะไรมันต้องแพงขนาดนี้ว่ามันก็แค่รถเหมือนกัน นี่แหละครับ คือความแตกต่างมันเป็นการแบ่งชนชั้นของคนอย่างชัดเจนนะครับ คนธรรมดาก็จะมองว่ารถพวกนี้ราคาสูง แต่พวกมหาเศรษฐีเขาไม่มองแบบนั้น เขามองว่ารถพวกนี้มันคือมูลค่านะครับ มันคือความสวยงามนะครับ มันคือสิ่งสะสมถูกไหมครับ ซึ่งของพวกนี้มหาเศรษฐีเขาจะให้ความสำคัญมากๆ ถูกไหมครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าถ้าเมื่อไหร่เราเป็นนักวาดที่สามารถสร้างแบรนด์ของเราขึ้นมาเองได้นะครับ หรือว่าสามารถที่จะสร้างความหรูหรานั่นนะเข้ามาใส่ในงานเรา คือไม่มีใครวาดได้ ถึงแม้ AI จะวาดตาม มันก็จะไม่เหมือนของเราประมาณนี้นะครับ คือไม่มีใครทำแบบที่เราทำได้ เมื่อนั้นแหละครับ ผมคิดว่าทุกคนจะหาทางออกของศิลปะเจอ แล้วเราก็จะไม่รู้สึกล้มเหลวในชีวิตนะครับ เราจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่เราทำมันมีค่าสำหรับทุกคน คน enjoy นะครับ เพราะคนเห็นว่าสิ่งที่เราทำมีแค่เราเท่านั้นที่ทำได้ แล้วเท่าไหร่เขาก็ยอมจ่ายนะครับ เพราะว่าเราทำให้มันเป็นแบรนด์ของเราเอง ถูกไหมครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนลองโฟกัสดูนะครับ มันอาจจะเป็นมุมบอดที่คนหลาย ๆ คนมองไม่เห็นนะครับ แต่ว่าตัวผมนะครับ ผมลองสังเกตแล้วผมก็เห็นจริง ๆ นะครับว่า เออว่ะ มันมีตัวอย่างนี้จริง ๆ อยู่บนโลกทำไมเราไม่เห็น ถูกไหมครับ ซึ่ง เอาจริงๆอะนะครับ พวก Lamborghini Ferrari พวกรถสปอร์ตพวกนี้มันทำกำไรได้ไม่เท่ากับ Toyota หรอก ถูกไหมครับ เพราะว่ารถ Toyota พวกนี้มันขาย mass product แต่สิ่งที่แบรนด์พวกนี้หรือแบรนด์รถสปอร์ตมันทำได้นะครับ คือคุณค่าของมันนะครับที่มันให้กับลูกค้าหรือให้กับ client นะครับ มันสามารถให้ Impact ได้แรงกว่าพวก mass product ถูกไหมครับ พูดง่ายๆก็คือถ้าเราเห็นแต่งาน AI เกลื่อนไปหมดเลย เราจะไม่รู้สึกเบื่อหรอกครับ เราก็รู้สึกเบื่อถูกไหมครับ แต่ทางกลับกันถ้าเราเลื่อนเลื่อนผ่าน AI แล้วเราเจองานงานหนึ่งที่แบบ ใครก็ไม่รู้วาดนะ แต่ว่าลายเส้นมันสุดยอดมากอย่างเงี้ยนะครับ คือท่ามกลางงานเกลื่อนไปหมดอย่างเงี้ยนะครับ เราเห็นแค่ว่ามีแค่เขาคนเดียวที่วาดแนวนี้ เราจะไม่สนใจหรอกครับ ซึ่งอันนี้แหละครับก็คือมุมมองที่ผมอยากนำเสนอนะครับ มันเป็นอะไรที่คนที่ค่อนข้าง depress กับชีวิตนะครับ หรือว่าเห็นแล้วครับว่า AI มันกำลังจะเข้ามาแทนอาชีพเราในอนาคตทำไมเราต้องทำต่อ อันนี้เป็นคำถามที่ผมไม่อยากให้ใครถามตัวเองเท่านั้นแหละนะครับ ผมรู้สึกว่าคือมันก็ใช่นะครับ มันเหมือนกับการที่เราบอกตัวเองนะครับว่า เออ ในอนาคต digital art จะมาทำไมกูต้องวาดรูป คือสมมติในสมัยก่อนนะครับ ที่แบบเราวาดรูปบนกระดาษถูกไหมครับ คือสุดท้ายทุกอย่างมันก็เปลี่ยนถูกไหมครับ สุดท้ายแล้วเราก็กระโดดมาที่ดิจิตอลนะครับ ซึ่งในอีก 10-20 ปีเนี่ยลูกๆของเรานะครับ หรือว่าเด็กของเราเนี่ยเด็กของเรานะครับ ก็ในอีกไม่กี่ gen นะครับ ก็เด็กพวกนี้ก็จะไม่วาดรูปหนักหน่วงเหมือนเราแล้วถูกไหมครับเขาก็จะ train AI แล้วก็ gen กันสนุกสนานนะครับ ใครพิมพ์ได้สวยกว่ากันก็สร้างสไตล์ของตัวเองขึ้นมาได้นะครับ ทุกคนก็ลองดูก็ได้นะครับว่าศิลปะมันจะ มันอาจจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆแต่สำหรับผมคิดว่ามันแค่แปลเปลี่ยนสภาพไปเฉยๆนะครับจากที่แบบเราต้องทำงานหนักๆทุกวันเพื่อที่จะสามารถวาดอะไรที่แบบตามฝันของเราได้เราอาจจะใช้ AI มาช่วยเป็นเครื่องมือช่วยทำให้ย่นเวลาตรงนั้นลงถูกไหมครับ ซึ่งนี้อาจจะเป็นข้อดีของ AI นะครับแต่ว่า AI มันก็มีข้อเสียมาเหมือนกันนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้ให้ผมสรุปง่ายๆอีกทีนะครับให้ทุกคนมองว่าการที่ AI เนี่ยเข้ามาแทรกแซงตลาดนักวาดเนี่ยมันผมคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะว่าการวาดรูปมันเป็นอะไรที่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมเป็นอีกหนึ่ง hobby ที่ยากมากๆนะครับซึ่งคนส่วนมากเนี่ยเข้าถึงง่ายแต่ว่ากว่าจะสำเร็จเนี่ยยากหรือว่าทำให้ตัวเองเก่งเนี่ยยากนะครับ AI ก็เลยจะเข้ามาช่วย ย่น gap ตรงนั้นหรือย่นช่องว่างตรงนั้นนะครับให้คนสามารถเข้าถึงให้ง่ายขึ้นแล้วก็ดีขึ้น นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่อยากให้มองว่า AI มันจะมาแย่งงานของเรานะครับในทางกลับกันผมอยากให้มองว่านี่เป็นโอกาสดีนะครับที่จะทำให้เราเนี่ย เริ่มสร้างแบรนด์ของเราเองนะครับเริ่มสร้างลายเส้นเริ่มสร้างความเป็นตัวของเราเองนะครับเราอาจจะไม่เก่งวาดรูปนะครับแต่ว่าเราอาจจะเก่งในด้านการทำคอนเทนต์เราก็สามารถทำคอนเทนต์ ที่เกี่ยวกับการวาดรูปก็ได้ถูกไหมครับเหมือนที่ผมทำอย่างเงี้ยผมก็ไม่ได้รู้สึกผมเก่งวาดรูปขนาดนั้นนะครับถ้าเทียบกับคนที่อายุใกล้ๆกับผมแล้ววาดรูปสวยๆจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ว่า คือผมแค่ทำแบรนด์ของตัวเองออกมานะครับทำเป็นแบรนด์โทริออกมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ขายสินค้าขายอะไรมันก็อยู่ได้เหมือนกันนะครับขอแค่ว่าเรามั่นใจในตัวเองนะครับแล้วก็ พยายามสร้างความแตกต่างในตัวเองให้ได้นะครับ เราก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในอนาคตแน่นอนนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าในอีก10ปีเนี้ย ตอนผมอายุ29ผมกลับมาดูคลิปเนี้ยมันจะเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมนะครับก็มีประมาณนี้ครับสำหรับคลิปของวันนี้แล้วก็อาจจะเป็น topic ที่ดูเครียดนิดนึงนะครับแต่ผมหวังว่านะครับหลังจากที่ผมอธิบายไปทุกอย่างเนี่ยทุกคนอาจจะคลายความกังวลได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุนปลาทองผมด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจก็ลองไปเช็คดูได้นะครับผมก็จะลงไฟล์ PSD ทุกๆวันพุธนะครับแล้วก็จะมีสอนรายเดือนทุกๆต้นเดือนนะครับแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ Keep going ครับทุกคน